สวัสดีครับผมกลับมาอีกครั้งนะครับผมกับรายการเด็กคอสเข้าครัว อี พี สาม แล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาทำเมนูคลายร้อนกันนะครับผมซึ่งเมนูเครื่องดื่มนี้เป็นเมนูที่เป็นของโปรดของตัวละครในเกนชินนะครับผมที่กำลังจะเข้ามาใน patch สองจุดหก นี้นะครับผมนั่นก็คืออายาโตะของเรานั่นเอง จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับแนะนำวัตถุดิบกันก่อนเลยอันนี้ก็เป็นไข่มุกสำเร็จรูปนะครับผมจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับผม ผมนี่นะครับ Coffee Mate นะครับผม นมข้นจืด นมข้นหวานนะครับผม แล้วก็ น้ำตาลทรายแดง เริ่มไม่มีตัวละโอเค แล้วก็ที่สำคัญนะครับผมขาดไม่ได้เลยก็คือตัวใบชาของเรานะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะใช้สองตัวสองตัวด้วยกันนะครับผมซึ่งนี่นี่เลย ชาไทยนะครับผมแล้วก็ชาใบแดงนะครับ เฮ้ย
ถูกแล้ว
ถูกอะไรล่ะเขาบอกเขาบอกใบชาแดง
เอา
เออ ถูกอะไร โอเคเดี๋ยว เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับผมก็ ขั้นตอนแรกนะครับผมรอน้ำเดือดนะครับ เข้ามาสิรออะไรล่ะ
น้ำไม่เดือดเลย
ซึ่งบอกเลยไม่
ทัพพี่เอาเอาทัพพี่มาดิ
ซึ่งบอกเลยนะครับเมนูนี้เป็นเมนูที่หนึ่งไม่เคย ไม่เคยทำมาก่อนนะครับผมซึ่งเป็นเมนู แรกเลยที่ทำ โดยที่ไม่มีอะไรเป็นตัววัดตัวตวงเลยนะครับผม ซึ่งแน่นอนครับสโลแกนของเด็กคอสนะครับ ตวงไม่ตวงไม่รู้รู้แค่ว่าทำกินเองสไตล์บ้านเรา นะครับผม เอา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 นี่ไปก่อน
อัญเชิญไปข้างนอกก่อน
อัญเชิญไปข้างนอกกัน ซึ่ง อี พี ที่ก่อนหน้านี้เราทำ ดังโงะไรเดนนะครับผมซึ่งแน่นอนครับถ้าใคร เคยติดตามเรานะครับมีคนกิน ดังโงะของเรานะครับผมคนในบ้านเนี่ยนะครับ กินดังโงะแล้วไปสุ่มกาชาตู้ไรเดนนะครับผมได้ไรเดนนะครับผมซึ่งแน่นอนถ้าใครทำเมนูนี้อาจจะได้อายาโตะแน่นอนครับ ถ้าไม่ได้ก็แสดงว่าบุญคุณไม่ถึงนะครับ ระหว่างรอน้ำเดือดเดี๋ยว เราทำอะไรกันก่อนดี ทำอะไรกันก่อนดี
มันทำไม่ได้อะ หรือว่าเตรียมชาอะไรอะ
เตรียมชา
เตรียมชาเลยไหมอ่ะ
เตรียม
รอน้ำอยู่
เตรียมชาก็
อืม
ไม่ถ้าเตรียมชามันก็ได้ไงเตรียมชามันก็ได้ เราเตรียมตัวชาก่อนก็ได้เอา
อ่ะ
อ่ะการร้อนๆมี
อะไรตุ้งติ้งอะไร ตัวจุดอยู่ไหนเอ่ย
ตัวจุดอยู่ไหนอ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวมาไปหาตัวจุดก่อน เดี๋ยวมาไปหาตัวจุดก่อน มาละมาละ อันดับแรก ใส่น้ำ อ่ะใส่น้ำในกา โอ้เอาแคบแคบคนก็ตัว เดี๋ยวก่อนอะไรที่ยังยังไม่ใช้ก็เอาออกไปก่อน วันนี้เราทำในครัวกลางแจ้งนะครับผมก็ อาจจะดู วุ่นวายนิดนึงนะครับทำครัวกลางแจ้ง เปิดได้ไหม อ่ะ
ระดับนี้แล้ว
แล้วแบบนี้แล้วบ้าอะไรราคาแล้วจุดจุดยังจุดไม่ติดเลย
ติดเอาเรายอมอีกไง
ยามีกูจุดเอง
กูจุดเอง
แหละ
เออ กูจุดคนเดียวด้วย
ถ้ากูไม่สอนแต่ต้นมันก็ทำไม่เป็นหรอก
เดี๋ยวตั้ง นี่
อ่ะอ่ะอ่ะครั้งแรกก็เฟลแล้วอ่ะ
เอาตั้งดิ
อ่ะอ่ะ
ตั้งดิทำไมมันเอียงวะ
อืมเรียบร้อย
อืม
อะไรดี อ่ะถามถามว่าทำไมถึงใช้อะไรอย่ามาอะไรอ่ะ
อ่ะเชิญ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 เลย
ถามว่าทำไมถึงใช้สองชารู้ไหมครับว่าทำไมถึงใช้ เพราะอะไร
ไม่รู้
รู้อะไรกับเขาบ้างไหม
ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่รู้เลยเหรอ
ไม่รู้
สักนิดก็ไม่รู้เลย
ไม่รู้
เพราะชาตาแดงคือชาที่ใช้สำหรับทำชานม ส่วนชาตามือเป็นชาไทยซึ่งมีสีออกส้ม แน่นอน ชาถ้าชาชาใบแดงใบชาแดงเนี่ย ก็ใส่น้ำไปมันสีแดงแต่ถ้าไปใส่นมใส่อะไรมันก็จะกลายเป็นสีออกน้ำตาล
อืม
ซึ่งเราจะต้องการตามรูปตามคอนเซปต์ของ อายาโตะนะก็ต้องใช้ชาแดงสักนิดนึง
อืม อืม
โอเค ระหว่างน้ำร้อนได้ที่แล้วนะครับผมก็ นี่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 น้ำร้อนได้ที่ละน้ำร้อนได้ที่ละ เออน้ำร้อนได้ที่ละเราก็ ใส่ไข่มุกไปเลยครับ สัดส่วนเท่าไหร่ไม่รู้ อ้าวคนสิ รออะไร คอยคนด้วยสิ
ถอยสิ
คอยคนด้วยสิ เออ ทำไมมันแตกอ่ะ
อืม
อาจจะเพราะว่าโดนลม หรือไม่ก็โดน
พอแล้ว พอแล้ว นึกถึงตอนมันขยายเลยเนาะ
มันไม่มีขยายหรอกครับ มัน มันมีแต่ มันไม่มีคำว่าขยายอะสำหรับทำ โอเคก็ คนไปเรื่อยๆครับ คนจนมัน คนจนไปเรื่อยๆ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีอะ ระหว่างรอนะครับผมก็ น้ำยังไม่ร้อน เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนไข่มุกลอยตัวแล้วนะครับผม เจอกัน
A few minutes later.
ครับผมก็มันเริ่มลอยแล้วนะครับผมก็ คนไปเรื่อยๆ แล้วก็เบาไฟแล้วก็คนไปเรื่อยๆ จน ครบ สามสิบ นาทีนะครับผมเพื่อที่ว่าให้ไข่มุกนั้นได้ซึมน้ำนะครับผม เมื่อครบ สามสิบ นาทีแล้วเราค่อยปิดฝาอบไว้นะครับ อะไรวะ อะไรวะ
ทำบ้าง
แล้วผมก็เดี๋ยวเราพอครบเดี๋ยวเรามาดูกันหลัง สามสิบ นาทีนะครับผมว่าจะเป็นยังไง เจอกัน
A few moments later.
โอเค
โอเคครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วมันก็จะประมาณนี้นะครับผม ครบ สามสิบ นาทีมันก็จะประมาณนี้ มีบางลูกติดติดกันบ้างหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ หลังจากนั้นเราก็ปิดไฟนะครับผมปิดไฟ ปิดเลยแล้วนะก็ปิดฝาไว้นะครับผม โอเค ปิดฝาทิ้งไว้ สามสิบ นาทีนะครับผม มา เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะมาทำในส่วนของ ตัวชากันนะครับผม ชา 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 เรา โอเค ชาที่ใช้นะครับ ก็อย่างที่เคยบอกนะครับผมก็ ชาที่ใช้จะเป็นชา ใบแดงนะครับผม ใบชาแดงนะครับผม แล้วก็ ชอบเรียกผิดเหมือนกัน แล้วก็ ชา นะครับผม เอากระชอนมาด้วยดิเฮ้ย ก็ เราจะใช้ชา ชาใบแดง ใบชาแดงนะครับผม ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใครที่ไม่มีก็ประมาณ หนึ่งช้อนกับข้าวก็ได้ครับ อันนี้เราจะใช้ชา แดงประมาณหนึ่งช้อนชานะครับผม ช้อนคนไปเนี่ย อ่า โอเคนะครับผม เดี๋ยวเรารอน้ำ ร้อนอีกทีนะครับเมื่อกี้นี้เราได้ทำการปิด ไฟไว้พักให้น้ำมันอันนี้นะครับ โอเคเมื่อน้ำร้อนแล้วนะครับ ร้อนแล้ว เปิดฝานะครับก็ ถ้าใครแบบไม่อยากลงทุนใช้กาน้ำร้อนอย่างนี้ก็ใช้กากระติกน้ำร้อนทั่วไปเนี่ยครับชงเอา นะครับ แล้วก็กดกดหน่อยคั้นน้ำนะครับเพื่อ ให้ติกดูน่ากินนะครับผม โอเค ต่อมาเราจะใช้ในส่วนของ Coffee Mate นะครับผมก็ Coffee Mate เราจะใช้อยู่ปริมาณนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็ สัก หนึ่ง ช้อนชาก็ได้ครับผมหนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายแดง
นะคะ
นี่ครับผมก็ แล้วแต่นะครับสูตรมัน จะไม่ค่อยเหมือนกันสักเท่าไหร่ อยู่ที่ปริมาณความชอบของแต่ละคนนะครับผมบางคนอาจจะไม่ใส่ ใส่ Coffee Mate ก็ได้บางคนอาจจะใส่ในส่วนของ อ่านมสดแทนนะครับผมนมสด แล้วแต่สไตล์คนชอบนะครับผมแล้วก็ น้ำตาลนะครับผม ชอบหวานมากหวานมากหวานน้อยแค่ไหนก็ แล้วแต่คนทานนะครับ
พอแล้วมั้ง
ใส่ลงไปเราไม่เคยมีความกะไม่มีความตวง คนจนน้ำตาลละลายนะครับผมทำไมถึงต้องทำตอนที่มันกำลังร้อนๆนะครับ ก็เพราะว่าถ้าเราทำตอนมันเย็นบางอย่างมันก็ไม่ละลายนะครับผม อ่าคนไปเรื่อยๆนะครับคนไป นี่ครับ สีจะประมาณนี้นะครับ ไปไอ้สีมันเข้มไปมันไม่จางเลยต้องใส่ Coffee Mate ไหมไม่ต้องครับเดี๋ยวเราใส่นมข้นจืดเอา แก้ว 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 ผู้ช่วยครับ ขอแก้วหน่อยครับ นี่คนไปเรื่อยๆนะครับผมก็เห็นไหมครับ สีจะเหมือนในเกม เดี๋ยว เราจะเอานี่ไปพักไว้ก่อนนะครับผม พักไว้ก่อนแล้วค่อย มารอไข่มุกกันอีกทีครับ เดี๋ยวระหว่างรอไข่มุกนะครับ ครับผมเมื่อไข่มุกครบเวลา สามสิบ นาทีแล้วนะครับผม เราก็เปิดฝาเลย อืม นึกว่าเฉาก๊วยชากังลาว ข้นครัก เดี๋ยวเรามาตัก เพื่อเอาน้ำเอาเมือกมันออกนะครับผม
ยกเทเลยดิ
มันติดก้นหม้อ
ก็ยกเทก่อนดิ
ก็มันติดก้นหม้อ โอ้โห ติด ติดครับ ติด โอเค
ยกเทเลย เออ
ไม่ออก
โอ้ มันก็ตักเหมือนเสือ
รู้ไหมนึกถึงอะไร
กาวแป้งเปียก
เอาละครับผมก็ใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับผมเฉาก๊วยชากังลาวนะครับ นี่ถ้าเอาไป ถ้าเป็นอย่างนี้เอาไปแช่เย็นนะ แล้วเอาออกจากตู้เย็นอ่ะ ใช่เลย นะครับผม เดี๋ยวเราเอาน้ำล้างหน่อยๆก่อน
อืมเคย <laughs> ไอ้นี่
ไม่ออกเว้ย
คน อืมคน แป้งมันหนาไป
รอบหน้าให้พี่ใหม่ทำอ่ะ เดี๋ยวให้พี่ใหม่เป็นคนทำเนาะ อยากเห็นพี่ใหม่ทำเมนูอะไรก็เม้นต์มาได้เลยนะครับ
<laughs> อย่ายากนะเว้ย
อย่ายากอย่าดิเดี๋ยวจะมีคนเม้นมาละมีคนเม้นมาละ พี่ทำรีซอตโต้เลย หรือไม่ก็แบบพี่สอนทำ คะทำเมนูของ โซมะหน่อยโอ้โหตายยังเครียด รู้สึกว่าน้ำขวดหนึ่งก็น่าจะล้างไม่พอ เดี๋ยวเอาไปล้างก่อน เดี๋ยวมา
Ten minutes later.
ผมก็จะได้เมื่อเอาไปล้างแล้วนะครับก็จะได้อย่างนี้นะครับสวยงามครับกลัวคุณดูไม่เห็น กลัวคุณดูไม่เชื่อว่าสวยจริงๆเห็นไหม
เห็น
เออสวยงามตามท้องเรื่องครับเดี๋ยวเราจะเอามาใส่ กระมังนี้เลย นะครับผมขั้นตอนต่อไป นี่นะครับผมแล้วก็ใส่น้ำตาลนะครับน้ำตาลทรายแดง บอกเลยเมนูนี้นะครับถ้าใครกินหมดนะครับ ถ้าใครกินนะครับผมหมดแก้วนึงนี่ก็ไปวิ่งสักสี่ห้ารอบครับ แล้วก็เราก็ทำการ คนให้ละลายนะครับผม คนให้น้ำตาลทรายแดงมันละลายเข้ากับไข่มุกนะครับ บอกเลยครับ ถ้าตอนเนี้ย เราเอาไข่ชานมไปพักนะครับตอนที่กินชานมนี่มันหอมซะเหลือเกิน อยากให้แบบ YouTube มี ระบบสัมผัสกลิ่นนะครับจะได้แบบทุกคนจะได้แบบ รู้ว่ากลิ่นมันหอมสักแค่ไหน มันช่างหอมซะเหลือเกิน ลมก็เริ่มมาแล้วนะครับลมเริ่มมา เห็นไหม เห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ เงาวับเลยครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาทำในส่วนของการใส่แก้วนะครับผม
ทำอะไร
นะครับ แก้วเราใช้แก้วแบบนี้นะครับผม และก็ชานมนะครับผม นี่หลอดแน่นอนครับ ทำให้อายาโตะทั้งทีเราต้องพิเศษหน่อยนะครับ แก้วไป ชอบมากชอบน้อยแค่ไหนใส่ลงไปครับ
พอแล้วมั้ง เยอะไปเอาออก
มีใครเยอะให้เยอะเท่ากูไหมล่ะ
เยอะไปอีกออกอีก
พอแล้ว
ออกออกอีก
พอแล้วเดี๋ยวมันต้องคนอีกนะเดี๋ยวมันต้องคนมันต้องอยู่นิ่ง
ออกอีกออกอีกออกอีกนิดนึง พอละเออโอเค
ต่อไปนะครับใส่น้ำแข็งนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับในการปิดฉากกับชานมของเรา
โอ้ยสวยเว้ยสวย
คนหน่อย
เฮ้ยสวยอ่ะ สีสวยมาก
นี่ครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับชานมไข่มุกของเรานะครับผม ไม่ต้องห่วงครับ น้ำแข็งมีไหม
อะ
น้ำแข็งมีไหม
เอาแก้วมา
อ่ะเอาน้ำแข็งมา เดี๋ยวระหว่างที่รอน้ำแข็งนะครับนี่เดี๋ยวเราให้ดูเลยครับว่าเราทำกันจริงๆทำกินกันจริงเราไม่ได้ทำเพื่อเจาะฉากนี่ วัดดิ ครึ่งแก้วเองนะครับผมครึ่งแก้วเอง เราทำกินกันจริงๆนะครับผมเราทำกินกันจริงๆ แน่นอนครับไข่มุกมีความหวานของเขาอยู่แล้วเพราะงั้นเราก็
พอแล้วมั้ง
คนชอบไข่มุกอะใส่มากใส่น้อยใส่เลย แล้วเราก็ เทชานมลงไป ใครที่คิดจะเอาใส่ขวดพลาสติกนะครับระวังร้อนนะครับ เดี๋ยวเราชิมกันเลยดีกว่า อืม อร่อยมาชิมมาชิมมาชิม อืม อืมโอ้โห เป็นไง
มาดิ
อืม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 
ลืมบอกไปอย่าง
ว่า ว่า
<laughs> จะกินกินก็ได้เดี๋ยวเทใส่เหมือนเดิม
ไม่เป็นไร กินไปแล้ว อืม หนุบหนับเคี้ยวมันไข่มุก อร่อยไม่แพ้เจ้าดัง นี่ครับผมชานมไข่มุกของอายาโตะนะครับ เนี่ยครับเหนียวเหนียวนุ่มแค่ไหน อยู่ในปากยังไม่หมดเลย หมดละโอเคถ้าชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หากชอบคลิปของเรานะครับผม อย่าลืมกดติดตามช่องของเราและกดกระดิ่งได้เลยนะครับเพื่อเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับผม คลิปต่อไป อี พี ต่อไปจะเป็นเมนูอะไร ติดตามชมได้เลยนะครับผมแล้วเราเจอกันใหม่ครับผม เจอกัน วู้